ริง
อย่างควายไอ้เหี้ย
เปิดตัวแล้วอยาก 1v3 เปิดตัวแล้วอยาก 1v3
ใช้โปรแต่แพ้เหี้ยอะไรเนี่ย
อืม
โคตรไก่
ใช้โปรแล้วอยาก 1v3 ไง
สัตว์เรียบร้อยโอ้ไอ้เหี้ยนี่เหลืออีกตัวหนึ่ง Ballistic ไอ้สัตว์พอกันเลย20เหรียญเนี่ย20 คิวเนี่ย ไอ้เหี้ย Ballistic คิว 6,400 ตัว <laughs> มึงคิดว่าไง
ไม่รู้สึกช่วงนี้มันระบาดผิดปกติหรือกูคิดไปเอง
ตัวใหม่ตัวใหม่เวอร์ชันใหม่
นี่เป็น โอ้มือ
ติมาแล้วว่าไงวาดลวดลายสิเพื่อน
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยมันจริง
เล็งอะไรแต่ยิงโดนนี่คืออะไรวะ
<laughs> แปลกๆวะ แท็กซี่แหละ
มันโป มันโปไอ้เหี้ยมันติด
แท็กซี่แหละ
ไอ้มันติดใช่ confirm เลยเพราะว่าคือมันมีสองเป้า
ไม่ต่างพี่ก๊อต อันเดียวกับ Horizon เลยอันเดียวกับ Horizon เลยแค่อันเนี้ยหนักกว่า Horizon ใช่ตัวเดียวกันเลย
อันเดียวกันอันเดียวกัน ไอ้เหี้ยเมาส์ไม่ตรงแต่แม่งกระสุนไปแล้วอะหาแล้วอะ
เฮ้ย
ไอตัว hip fire แม่งพยายามอะไรนะ
ไอ้เหี้ย
auto เล็งไปหนีบอีกฝ่ายด้วยเมื่อกี้
เออ feel แบบมันใช้อะไรนะใช้ไอ้ที่เป็นจอยอะไรมันก็หนักไปมันหนักกว่าที่เป็นที่จอยเข้าเป้ามันดูดแล้วอะ
เออ
ไอ้สัตว์นี่กับ
ไอ้ปัญหามัน